สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ วี ไอ พี เช้าตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ สาม หก กับ เก้า แต่เราจับ สาม กับ หก ให้เด้อ สามศูนย์ สามสอง สามสาม สามหก สามเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกหก หกเก้า สามหกเก้า สามหกศูนย์ สองหกศูนย์ เก้าสองหก นะคะ จับคู่ก็ ศูนย์สามสามศูนย์ หกเก้าเก้าหก ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปฮั่งเส็งบ่าย สองกับห้า สามกับหก สองศูนย์ สองสาม สองห้า สองหก สองเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า เก้าห้าสาม สามห้าหนึ่ง สามหกเก้า เก้าห้าสอง นะคะ จับคู่ก็สองห้าห้าสอง สามหกหกสาม ห้าหกหกห้า สองหกหกสอง นะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ สองหกศูนย์ เนาะ เลขคู่ สามเก้าห้า หรือจะเก้าสามสามก็ได้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อ หกเก้าสาม สามหกศูนย์ เนี่ย ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ระวัง ศูนย์สามสาม เด้อ มันจะมีเลขเบิ้ล ถ้าเป็นศูนย์ก็ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ นี่ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ